สวัสดีครับนักเรียนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ช่อง YouTube Chem Care เพราะเคมีคือทุกสิ่งครับโอเคข้อนี้เป็นข้อที่ 21 แล้วครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่า ข้อนี้นะครับโจทย์บอกว่านำแผ่นโลหะแมกนีเซียมครับขนาด1 คูณ 10 ตารางเซนติเมตร ทำปฏิกิริยากับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกที่มีความเข้มข้นร้อยละ 0.75 โดยมวลต่อปริมาตรครับจำนวน 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรที่อุณหภูมิห้อง เกิดสารละลายแมกนีเซียมคลอไรด์นะครับและแก๊สไฮโดรเจนดังสมการ นี่นะโลหะแมกนีเซียมครับกับสารละลายกรดไฮโดรคลอริกผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นนะครับก็คือเป็นเกลือของแมกนีเซียมคลอไรด์แล้วก็เป็นแก๊สไฮโดรเจนครับ แล้วเขาก็ถามว่า เมื่อเขียนกราฟแสดงความสัมพันธ์ระหว่างปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนที่เกิดขึ้นกับเวลาอ๋อเขาก็ยังให้ข้อมูลมาอยู่นะ ก็มาดูนิดนึงครับก็แกน y เป็นปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนใช่ไหมแกน x คือเวลา แล้วมีกราฟ A กับกราฟ B โจทย์ถามอะไรนะ จากข้อมูลครับถ้าต้องการให้เกิดแก๊สไฮโดรเจนในระบบนะครับเปลี่ยนจากกราฟ A เป็นกราฟ B อ่ะวงไว้เลยครับวงไว้เลยต้องการเปลี่ยนจากกราฟ A เป็นกราฟ B ควรปรับการทดลองอย่างไร โอเคตอนนี้เราเข้าใจแล้วว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ยต้องการเปลี่ยนจากกราฟ A เป็นกราฟ B แล้วมันมีความแตกต่างกันอย่างไรล่ะ นักเรียนครับจากกราฟตรงนี้เป็นการพลอตระหว่างปริมาตรของแก๊สไฮโดรเจนนะครับกับเวลาซึ่งนักเรียนลองสังเกตดูนะแก๊สไฮโดรเจนอ่ะมันคือผลิตภัณฑ์ที่เกิดขึ้นครับ และนักเรียนดูกราฟ A ก่อนเห็นไหมครับมันมีความชันที่สูงกว่ากราฟ B แล้วอยู่ดีๆเขาต้องการปรับการทดลองจากกราฟ A มาเป็นกราฟ B ซึ่งกราฟเนี่ยมีความชันน้อยกว่าถูกไหม พอมีความชันน้อยกว่าหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเขาต้องการให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาของแก๊สไฮโดรเจนอ่ะมันลดลง หรือว่าต้องการให้ ฟองแก๊สของ ไฮโดรเจนนะครับ ลดลงหรือถ้าเราพูดกันในเชิงของเคมีก็คือต้องการให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลดลงครับ ต้องการให้ อัตรา การเกิดลายมือครูอาจจะไม่สวยนะ ปฏิกิริยาเคมีครับ ลดลง ดังนั้นเราก็ต้องไปดู choice ครับว่า choice ไหนที่เกี่ยวข้องกับปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมี แล้วก็ choice ไหนนะครับถูกต้องมาดูครับข้อที่ 1 ตัดโลหะแมกนีเซียมให้เป็นชิ้นที่มีขนาดเล็กลง โอ้ข้อนี้ครับเมื่อต้องการตัด แมกนีเซียมให้เป็นชิ้นที่มีขนาดเล็กลงก็หมายความว่าอะไรครับหมายความว่าเขาต้องการเพิ่มพื้นที่ผิวครับ เพิ่มพื้นที่ ผิวสัมผัส ปกติแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าเราไปเพิ่มพื้นที่ผิวสัมผัสจะทำให้โมเลกุลของสารนะครับมีโอกาสชนกันมากขึ้น ปฏิกิริยาเคมีนะครับก็จะเกิดได้เร็วขึ้นดังนั้นกราฟที่จะเกิดขึ้นครับก็จะเป็นกราฟสีน้ำเงินแบบนี้ครับโอ้โหพุ่งปรี๊ดไปมากกว่ากราฟ A อีกดังนั้นข้อ 1 ผิดครับ มาดูข้อที่ 2 ครับเปลี่ยนภาชนะใส่สารละลายกรดจากหลอดทดลองเป็นบีกเกอร์ นักเรียนครับภาชนะเนี่ยไม่ได้มีผลนะครับภาชนะไม่ใช่ปัจจัยที่มีผลต่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีนะเพราะว่า กรดไฮโดรคลอริกและโลหะแมกนีเซียมมันก็ยังทำปฏิกิริยาเคมีกันเหมือนเดิมนะครับดังนั้นข้อ 2 นี้ผิด ข้อ 3 เพิ่มอุณหภูมิสารละลายกรดไฮโดรคลอริกครับจากอุณหภูมิห้องเป็น 60 องศาเซลเซียสปกติอุณหภูมิห้องก็เท่าไหร่ประมาณ 25 องศาเซลเซียสใช่ไหม แล้วอยู่ดีๆกลายเป็น 60 องศาเซลเซียสนักเรียนพยายามนึกภาพตามครับสมมุติว่าครูต้มอาหารต้มอะไรดี ต้มอะไรก็ได้นะ <laughs> นึกไม่ออกเลยต้มจืด ต้มน้ำที่อุณหภูมิห้องกับการให้ความร้อนกับมันแล้วน้ำมันเดือดขึ้นอ่ะ ต้มณเวลาที่แบบน้ำมันเดือดอ่ะมันจะสุกเร็วกว่าต้มที่น้ำอุณหภูมิห้องใช่ไหมชาตินี้ไม่รู้จะได้กินไหมถ้าน้ำที่อุณหภูมิห้องอ่ะดังนั้นอุณหภูมิครับก็มีผลครับและมันจะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยเพิ่มขึ้นด้วย ดังนั้นข้อ 3 ก็ผิดครับ เห็นไหมครับนักเรียนถ้าสมมุติว่านักเรียนไปดู ข้อสอบที่ครูเฉลยใน YouTube ก่อนหน้านี้เนี่ยครูก็มักจะบอกนักเรียนนะครับว่าถ้าเขาถามว่าข้อใดถูกข้อใดไม่ถูกต้องประมาณนี้นะคำถามแรกคือข้อใดถูกต้องหรือข้อใดไม่ถูกต้องอ่ะส่วนมากนะที่ครูเจออ่ะข้อ 1 2 3เนี่ยมักจะผิดตลอดเลยไปย้อนกลับไปดูได้เลยครับและข้อที่ถูกมักจะอยู่ข้อ 4 ข้อ 5 ครับนักเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่ามันจะอยู่ข้อ 4 หรือข้อ 5สำหรับข้อนี้ ข้อที่ 4 ครับเติมน้ำลงในสารละลายกรดไฮโดรคลอริกจนมีปริมาตรเป็น 30 ลูกบาศก์เซนติเมตร เราก็ไปดูก่อนว่าปกติเนี่ยเขาเติมกรดไฮโดรคลอริกครับเข้มข้น 0.75 โดยมวลต่อปริมาตรใช่ไหมจำนวน 20 ลูกบาศก์เซน แล้ว เติมน้ำลงไป จนมีปริมาตรเป็น 30 ลูกบาศก์เซนครับแน่นอนครับความเข้มข้นของกรดไฮโดรคลอริกมันต้องลดลงถูกไหม เพราะว่าปริมาตรของสารละลายมันเพิ่มขึ้นถูกไหมครับจาก 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรเนี่ยมันมีความเข้มข้นอยู่ 0.75 แต่อยู่ดีๆครับเราไปเติมน้ำลงไปอีกทำให้ความเข้มข้นของสารมันเจือจางลงเมื่อความเข้มข้นของสารมันเจือจางลงอะครับมันก็จะทำให้อัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีเนี่ยมันลดลงด้วยเหมือนครูจะเจอข้อที่ตอบได้แล้วนะครับดังนั้นข้อนี้นะครับเมื่ออัตราการเกิดปฏิกิริยาเคมีลดลงมันก็จะเข้า concept เลยครับกราฟก็จะเป็นไปตามกราฟ B ตอบเลยครับข้อนี้ตอบข้อที่ 4 เหมือนตามที่ครูบอกเลยไหมข้อใดถูกข้อใดผิดเนี่ยส่วนมากไปอยู่ข้อ 4 ข้อ 5 ตลอดเลย มาดูข้อที่ 5 ครับเพิ่มปริมาตรของสารละลายกรดไฮโดรคลอริกจาก 20 ลูกบาศก์เซนติเมตรเป็น 30 ลูกบาศก์เซนติเมตรข้อที่ 5 เนี่ยเขาไม่ได้เจือจางสารนะเขาเป็นการเติมกรดนะความเข้มข้นของกรดเท่าเดิมคือ 0.75 โดยมวลต่อปริมาตร แต่เติมปริมาตรที่เพิ่มขึ้นนั่นหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าจำนวนโมลของกรดไฮโดรคลอริกก็จะเพิ่มขึ้นหรือว่าเนื้อสารของกรดไฮโดรคลอริกครับจะมากขึ้นกว่าเดิมบางทีมันอาจจะทำปฏิกิริยาได้มากกว่าเดิมด้วยซ้ำหรืออาจจะทำปฏิกิริยาพอดีแบบปกติก็ได้นะครับได้หมดเลยแล้วแต่ว่ามันเป็นสารกำหนดปริมาณหรือเปล่าเพิ่มขึ้นนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไป แต่อย่างน้อยปฏิกิริยาเคมีมันไม่มีทางที่จะลดจาก A เป็น B ได้แน่นอนมันมีแต่จะเพิ่มเร็วขึ้นถูกไหมครับดังนั้นข้อ 5 ก็ผิดนะครับคำตอบสำหรับข้อนี้ครับตอบข้อที่ 4 ครับผม โอเคนะครับหวังว่านักเรียนทุกคนจะเข้าใจนะงั้นเดี๋ยวคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย